WD-40 Special สเปรย์ขจัดคราบไขมันและสิ่งสกปรก แค่ฉีดรอแป๊บเดียวโฟมจะทำงานเองเลยครับ เช็ดออกง่ายไม่ต้องออกแรงขัด สะอาดเงาไม่ทิ้งคราบหลงเหลือ ใช้แล้วรู้สึกมืออาชีพขึ้นมาเลยครับ ใครมีคราบมันคราบจาระบีในบ้านหรือที่ทำงาน WD-40 ตัวนี้เอาอยู่แน่นอน ใช้งานง่ายกลิ่นไม่ฉุนไม่กัดผิวโลหะ ของมันต้องมีครับ เดี๋ยวลองทำความสะอาดคีมตัดดูนะครับ ฉีดเปรียบเทียบแค่ด้านเดียว จะเห็นว่าคราบฝังแน่นหลุดออกหมดเลยครับ โซ่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นคราบน้ำมันฝังแน่น แค่ฉีดและใช้แปรงขัดเลย ตามด้วยผ้าสะอาด จะเห็นความแตกต่างเลยครับ คราบน้ำมันไม่มีหลงเหลือ ใครเจอคราบแบบนี้อยู่ดูนี่ คราบไขมันฝังแน่น ฉีดโฟมไปเลยครับ ใช้แปรงขัดคราบสักนิดหน่อยครับ ตามด้วยผ้าสะอาด ก็เงาเหมือนใหม่แล้วครับ จะเห็นว่าคราบมันหลุดออกหมดจด WD-40 Special ของมันต้องมีครับ